นี่ครับเราวันนี้เราก็มา หมายเดิมนะครับหมายที่เกาะของเรา จะมาลองทดสอบสักวันหนึ่งนะครับ ว่าจะมีตัวใหญ่เข้าหรือเปล่าครับ ไปรอลุ้นกันได้ในคลิปเลยนะครับ อ่านะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับที่เกาะของเรานะครับ จะมาซ้ำหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้พลาดไป จะมาซ้ำดูว่าวันนี้จะมีตัวใหญ่เข้ามาอีกหรือเปล่าครับ น้ำนิ่งครับวันนี้ น่าตกปลามากครับอากาศดีครับวันนี้ น้ำนิ่งมาก วันนี้เรามากันสามคนนะครับ โน่น พี่คนนู้นอีกคนหนึ่งนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้ถ่ายไฮไลท์ให้ดูนะครับ เอาแล้วอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ เอาแล้วนะครับมาแล้วนะครับตัวแรกนะครับ ของวันนี้นะครับของเย็นนี้
ไม่ฉลามก็โลมา
ไม่ฉลามก็โลมาครับ <laughs> เอาละครับวัดขึ้นมาวัดขึ้นมา ติดยาหรือเปล่าครับ
น่าจะทำบาปขึ้นนะ
<laughs> ยังเมื่อกี้นี้
วันนี้น่าจะทำบาปขึ้น
ลงยังไม่ทันตั้งสายเลยนะครับชาร์จเลยนะครับ
ว่าไซยังไม่อดนมแม่อีกอะ
ไม่อดหรอมั้ย
เอ้ยดู
อุ้ยหลุดอุ้ยหลุด
อ๋อดึงแล้วลากแล้วลากแล้ววัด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 
ลากแล้วลากลาก
ปล่อยอะปล่อยอะปล่อยอะ
ลากแล้วอืมอยู่
เอาเอา เอาสิ เอาแล้วครับตัวแรกนะครับ
ใช่
เอ้ยตัวที่สองครับตัวแรกหลุดตัวแรกวืด นะครับดูครับตัวที่สองเป็นปลาอะไรโหมานิ่งๆเลยเนี่ย มานิ่งๆเลย
แผลเราก็เล็กไปหน่อยนะแผลเรา
น่าจะเล็กนะ ลูกปลาปลาอีกแล้วมั้ง
เห็นว่าอดนมแล้ว
โอ้รุ่นอีกแก
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ววัดวัดวัดเอาเอา
อื มไปแล้ว
สวยช็อตนี้สวยช็อตนี้สวย
โอ้
เอาเอาให้อยู่เอาให้อยู่
ย
เอาให้อยู่
ไม่ต้องใหญ่มากนะกระทะไม่พอ
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
กระทะไม่
ยกขันสูงยกขันสูง
รุ่นไปแหละ
ดูนะ
อะไร
เออเบ็ดไม่ดี เป็ดน่าจะเก่า
ไม่อยู่ไว้ย้อนย้อน
ไหนลองดูดิ
ไม่ขม
มันย้อนอ่ะ
อ๋อย้อนละ
เอา อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันหลุดหลุดมาหลุดมาส่องนะวันนี้
ไม่ต้องใหญ่มากนะกระทะที่บ้านเรา
เอา
โอ้อะไรวะ
หลุด
หลุดอีกแล้ว
เบ็ด
ป้าอะไรวะ
ไหน
เออตัว
ดูโฟมให้หมดเลย
ลากอะไร
โอ้โหแสบมากนะครับนี่ก็
ตัวที่สามแล้วนะ
รอบ รอบที่สามแล้วครับ
ตัวที่สามแล้วนะเนี่ย
รอบที่สามแล้วครับโอ้โหคนนั่งรอปลา
นั่นรอดูปลา
นั่งรอกันแย่แล้ว
ก่อไฟรอแล้วเนี่ยโอ้
<laughs> ก็ไฟรอย่างนะครับ โอ้โห
แม่งแซ่บจริงๆแม่ง
ก่อไฟรอย่างเบียร์เหล้ามีก็มีแล้วเรียบร้อยเบียร์ก็มีเหล้าก็มี
นี่ครับ คัน ช็อตเมื่อกี้นี่ก็ที่ว่า
กับแก้มไม่มี
ดึงแล้วหลุดนี่กำลังปั้นเหยื่อใหม่นี่ไปดึงมาอีกทีหนึ่ง
กับแก้มยังไม่มีเลยโอ้พรีเซนเตอร์
โอ้โห กับแก้มยังไม่มีเลย
ฮะนายแบบ
สองคันติดเลยครับดึงพร้อมกันเลยแม่
นายแบบ
โอเคครับงั้นเอาไว้ชมอีกช็อตหนึ่งแล้วกัน
พรีเซนเตอร์เรา
มีจะมีหรือไม่มีไม่รู้ครับ
พรีเซนเตอร์เราหิวแย่แล้วนายแบบเรา
โอเคครับผมหลุดเมื่อกี้นี้เราก็
นายแบบเรา
มาตีเหยื่อกันไหมครับลงเหยื่อกันไหม อีกสักทีครับไหนตีโชว์นี่ ไหนไปตรงไหนตีแม่นเปล่าอุ้ย
พรีเซน
ตีแม่นเปล่าเอาดิ
นายแบบเรา
ไป โอ้โห ไอ ขึ้นมาเอามาเอามาเอามา
เตอร์ คน
อ่านะครับขณะนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับนี่ตอนนี้ต้องเปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วครับวันนี้ นะครับ แต่เราจะลองนั่งต่ออีกสักพักนึงครับวันนี้เวลาก็น้อยเหมือนเดิมนะครับเลิกงานเย็นนะครับวันนี้ เราก็มาลอง
ไปรับเหมาเทปูนมายี่สิบล้าน
ตกดูครับ <laughs>
แลมโบกินี่จะหายหรือเปล่าไม่รู้จอดไว้ข้างฟัง
นะครับ นะครับต้องรอต้องรอชมอีกสักพักนึงครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วคงจะต้องกลับแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไว้ถ่ายดูอีกทีนะครับ ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ โอ้วันนี้ขาดวืดหมดเลยนะครับ ไม่
เสียดายมากนะครับ
ไม่รู้เป็นอะไรกินมิ่นมั้งครับวันนี้หรือว่าหรือจะวัดแรงไปไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
น่าจะวัดแรงไปนะครับเพราะว่าใส่เต็มกำลังเลย
พลาดเลยครับวันนี้ก็มืดแล้วครับนี่ก็ประมาณหกโมงครึ่งมืดแล้วนะครับหน้าหนาวมืดไวมากครับ
พรีเซนเตอร์นายแบบเรา หน้าตาเรามากเลย
<laughs> โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝาก
นั่น
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ